อ่า
อันนี้ให้ชื่อว่าครีมนวด
ครีมนวดนะคะ
เพราะว่าจะนุ่มนุ่มนวลหน่อยดูจับได้ลูบได้
นุ่มนวล นะ <laughs>
อันนี้เดี๋ยวจะลองปล่อยเขาออกเดินนะวันนี้ ส่วนแชมพูนี่ดูยังเป็นแบบขี้กลัวอยู่
ยังกลัวอยู่ข้างบนเลยค่ะ
อืมอยากคิดว่าให้ลูบได้ อืมอ่ะมากินลูก
<laughs> นี่คือวันที่วันที่สองวันที่สาม
อืม
วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอว ตก
อ๋อเขามาวันศุกร์ไหม
วันศุกร์ใช่ใช่
หนูมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์วันนี้อังคาร ค่ะปล่อยนะคะ
ก็ดูแลวชินดูแลวตัวนี้น่าจะปล่อยได้ แต่ว่าส่วนแชมพู ตั้งแต่เมื่อวานดูอาการดูนางยังขู่แบบเอาเรื่องอยู่
แชมพูยัง กลัว ยังไม่ได้ให้จับนะคะ
อาจอาจอาจจะต้องใช้เวลาสักพักสำหรับแชมพู
คนนี้ยังอยู่นี่นะคะ อยู่นี่ค่ะแชมพู ยังไม่ให้จับนะคะ ยังไม่พร้อมโอเค ส่วนคนนี้นี่
อืมอันนี้น่า
วันนี้ปล่อยเดินเล่นละค่ะ
อันนี้ปล่อยเดินเล่นละ
นี่ให้กินนาเลียก่อน
แอล
โอเคค่ะ
เดินเล่นยังเอาเดินละ
โอ้ออกแล้ว
เอาเดินแล้วอืม โอ้เพอเลยอ่ะลูกพอลูกปุ๊บเพอปั๊บ
น่าจะชอบคนนะคะ
อืม ตัวนี้ดูแบบขึ้นมาก็เรียกละ
ครีมนวดนะคะ
อืม ให้ชื่อว่าครีมนวด
ค่ะ <laughs> ครีมนวดกับแชมพู พี่น้องกันนะคะ เป็นหนุ่มหล่อ
อืม
เมียว
แอ ล อืม
โอเค ให้เดินเล่นเลยค่ะ <laughs> ออกไม่ออกอ้าออกแล้ว สบายใจแล้ว โอเคค่ะ ครีมนวดเดินเล่นวันแรกนะคะ ขับถ่ายปกตินะคะ
อืม
กินอาหาร
อาหารเกลี้ยงเลยหมดถ้วย
เก่งค่ะ <laughs>
เดี๋ยวต้องเพิ่มอาหารให้เขาหน่อยดูกินเก่งมาก
อือฮึ เมียวเชิญค่ะ
น่าจะนิสัยแบบตัวผู้ด้วยมั้ง
อืม <laughs> อากาศเย็นสบายอยู่นะคะ ลมพัด จ้า
อืมแต่เขารู้สึกเนี้ยดีละเวลาเขากลัวๆอะไรเขากลับกลับมาที่กรงแอล
อืมดีนะคะ ก็คือ ตามเป้าหมายนะคะ ถ้าเขารู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่มั่นใจจะวิ่งกลับมาที่ห้องตัวเองนะคะ ค่ะ อ่า รายงานตัวจากแชมพูแล้วก็ครีมนวดค่ะ